โอเค ขออนุญาตก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน
โมทำไม
ไม่ได้โมโห พูดแบบเนี้ย พูดเสียงแบบเนี้ย ไม่ได้โมโหอ่ะ
โอเค
ต้องเล่นกับเขาคือหมู่คือพวก เขาสิได้บ่ต้องมานั่งซีเรียสว่าแม่พูดอย่างนั้นอย่างนี้ เข้าใจบ่
No.
อ๋อ กับลูกชายข่อยคือกัน กับบักน้องตะ แม่ก็ยังคือ ตั้งแต่นางเติบโตมาเป็นวัยรุ่น ลูกข่อยก็ว่าแม่คืออันนี้นี่ ซุมื้อนี่สบายสบาย ทั้งหลานด้วยกัน หลานก็รู้จักนิสัยน่ะ บ่แม่นเป็นคนเว้าฮ้ายพี่น้อง เว้าเขากินกับเฮา เว้าหวานหลายบ่มัก แล้วก็บ่แม่นคนอารมณ์เสีย ข่อยบ่แม่นคนอารมณ์เสียบ่อยๆ ตับ ขอประทานโทษเด้อ ลืมบอกว่ามีผักหยัง มีผักกาด ผักสะตอ แล้วก็หอมแดงไทยแลนด์เรา บักอันพริกปาปริก้า ผักกาด แล้วก็ผักเกษตรแก่บ้านเฮามีพี่น้องเนี่ย ผักหอมป้อม สะตอ ประเด็นของมันคือ อ่อมตับใส่ดอกแค มีน้ำอยู่เด้ น้ำก็มี สุดท้าย เฒ่ามาอยากกินอ่อมตับ โอ้ อยากกินแต่ตับพี่น้อง นั่งกินจิ้งหรีดเลยนะ เอากันเนอะ มันมีน้ำแล้วบ่ มันบ่มี อ่อม เฮาเฮ็ดมันน้ำหลาย มันก็บ่แม่น มันบ่แม่นแกง ดอกแค
อร่อย
ปาปริก้าค่ะ เอาไหมตับ
ไม่
Why not? นะนะ
ไม่เอาหนู
ไม่เอาไม่เอาขอโทษ ไม่กินค่ะ กินพริก ตับกับพริก น้องหยุดโอ้ย ตับมันถึก ข้าวเหนียวหล่นไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นตะขี้เดียดข้าวเหนียว ลงไปมันจะเปีย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มานอนตรงนี้
เสียงใครเสียงอเล็กหรือเปล่า
ไม่ ใส่ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ตับโอ้ยตับนี่อ้วนเลยเนี่ย ระวังลูกมันโดนนี่
มาม่า อะไร
ผักเกษตรแก
วะ
ผักเกษตรแก
ไม่รู้
ผักเกษตรแกพะยะค่ะ
มาไม่ อะไร
อันนี้ ใบมะกรูด
มันกรูด
โอเคใบมะกรูด ใบนั่น
เอาตัวมะกรูด มะกรูด เอาตัวเกลือมา
ใบมะกรูด ใบมะกรูด อยากให้ลูกกินผักกินให้เขาเห็นด้วยพี่น้อง แล้วก็คือกินเป็นทั้งเฮา ลูกอยู่นำเฮา เดี๋ยวเขาก็เปิดเทอม พยายามอยากให้เขาอยู่นำเจ้าของเรื่องอันกับข้าวกับน้ำนำเดี๋ยวนี้ เพราะว่า
มันเผ็ด
ถ้าไม่มีเวลาตรงนี้ไม่มีทางหรอกพวกคุณ
ที่คุณ คุณ คุณ
ลูกคุณเป็นฝรั่ง
ปะ
ลูกคุณเป็นฝรั่ง
คุณ
แล้วคุณจะเสียใจ บอกกับเจ้าของ ลูกคุณเป็นฝรั่งเขาอยู่เมืองนอกสังคมเขาเป็นแบบนี้ ถ้าไม่สอนลูกตอนนี้มันจะไม่ได้หน่อยหนึ่งมันสิไปติดเด็กน้อยโอ้มันสิไปติดหมู่
อ้วน อ้วน อ้วน
ไม่กินผักไม่กินผักแล้วอ้วน
อ้วน
สิ่งแวดล้อมเยอะ ตัวที่กับสิ่งแวดล้อมกับเป็นฝรั่ง ไม่สอนเขาตอนนี้ เสียใจนะคะ5-6 ปี7 ปีนี่มันบ่เอาเขาเลยเด้อเด็กน้อย หมู่มันมาเป็นหรอก
มาไปเล่นกันนะ เร็ว
Can you eat first?
Yeah.
Okay.
Yeah. ไม่ทำแบบนี้มาม่า ไม่ทำแบบนี้
โอเค ขอโทษค่ะ
ไม่ทำแบบ
ค่ะค่ะ เขาก็ตามภาษาเขาแล้วเด็กน้อย ดอกแค
มาม่าไม่กินมาม่า ไม่กินมาม่า
อย่างว่าเนาะพี่น้องเรากินอีหยังก็ตาม ข่อยสิ เอามันเป็นผักไป ข่อยก็สิกินซ้ำๆซากๆอาหารข่อยแต่ข่อยสิกินผัก กินอีหยังจังซี้ข่อยก็ว่าข่อยได้ประโยชน์หลายอยู่คนบ่กินผักกับคนบ่เคยกินผักหันมากินผักเป็นบางอย่าง ซื้อดอกแคมาใส่อีกอยู่ ข่อยใส่ห่อหนึ่งหมดเลยเนี่ย สตอ ผักเกษตรแก่
เสียงอะไรมาม่า
จานจ้ะ จิ
ไม่ใช่จาน
ถ้วยค่ะ ถ้วย อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำนิสัยแบบนี้
เสียงดังอะไร
เขาอยู่ข้างนอก เขาก่อสร้าง จิ้งหรีด นั่งกินจิ้งหรีด รณรงค์ผักเกษตรแก่เฮาไว้ พี่น้องอย่าไปตัดถิ่มเลย ต่อไปต้องสิมีข่าค่ะ มะขาม ต้นมะขามค่ะ ต้นมะขามน้อยใบมัน ผักขา ผักอีหยัง ผักอีตู่ ต้นกะเพราน่ะ ปลูกเป็นสวนไว้พี่น้อง ต่อไปสิหากินยาก มะขาม ต้นมะขามอีหยังสิ โอ้ย สิหาแต่เงินซื้อกินเนี่ย ตายสถานเดียว สมัยซุมื้อนี้แม่งคัก เงินหายาก สมัยแต่ข้อยเป็นเด็กน้อย เงินเดือนถืก แต่อยู่กินได้ ถึงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ตาม จั่งเฮาอยู่ได้ไง เดี๋ยวนี้เนาะ ข้อยเข้าใจ ข้อยเห็นใจคนอีหลีเนาะ เฮาก็บ่แม่นคนรวยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นบอกปลูกกิน ข้อยก็จำคำพ่อแม่ข้อยสอนมา อยู่สวีเดนมันปลูกกินบ่ได้ดอก ไปแล้วจ้า บ้านเฮามีปลูกกินตลอดปีตลอดชาติ ข้อยสิพาลูกข้อยไปเล่นแล้ว ข้อยกินข้าวเที่ยง กินข้าวมื้อละจักคาบ ที่กินข้าว ข้อยกินข้าว
มาไปเล่นกันนะ
โอเคค่ะ โอเค ไปละ ไป โอเค ข้ามกินหอมแดงเผ็ด ไปก่อน โอเค ป้าๆ น้าๆ ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ป้าพาหนูไป อยากไปเล่นข้างนอก โมโหให้แม่แล้ว โอเคค่ะ ไปแล้ว โอเค เก่งแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ ตับ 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 คลิปนี้เสนอคลิป ผักเยอะๆ กับตับ ดอกแคปะทะ บักอันเม็ดอันบักผักเกษตรแก่ คนขอนแก่นเอิ้นผักเกษตรแก่